นับตั้งแต่ที่มีการเริ่มให้บริการรถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรป รถไฟในเส้นทางนี้ก็ได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์สาธารณะระหว่างประเทศที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง จนถึงปัจจุบันได้ออกเดินทางมากกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ขบวน เข้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เมือง ใน ยี่สิบสี่ ประเทศของยุโรป ขณะที่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปได้เปิดเส้นทางขนส่ง แปดสิบสอง เส้นทาง ให้บริการครอบคลุมทั่วทั้งยุโรป ก่อตัวเป็นช่องทางการขนส่งระหว่างประเทศที่เชื่อมต่อทวีปยุโรปกับทวีปเอเชีย สำหรับสินค้าที่ขนส่งก็ขยายจากโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ และผลิตภัณฑ์ไอที มาเป็นเสื้อผ้า รองเท้า หมวก รถยนต์ ชิ้นส่วนอะไหล่ อาหาร เมล็ดกาแฟ ไม้ และสินค้าอื่นๆ กว่า ห้าหมื่น ชนิด นอกจากนี้นะคะ ทางศุลกากรจีนยังได้มุ่งเน้นการยกระดับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของรถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรป พร้อมทั้งแนะนำและส่งเสริมให้ทางผู้ประกอบการหันมาเข้าร่วมในการขนส่งสินค้าอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน ด้วยรถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปกันมากขึ้นค่ะ